นี่ทำ เขาสิได้ไปหูว่าเมื่อย เมื่อยแต่เฮาทำท่าบ่เมื่อยไหม ห้องเพลงให้หมู่ว่าเฮาบ่เมื่อยไหม โอ้โหโอ้โห ตกหู
อืมจังซี่เหรอวะจีอืม จังซี่เหรอวะจี
แผนกคัด
อืม
เออชะแลตัวนี้ ทางหน้าเฮานี่ชะลา
อืม เอาจะลาดนี่ทั้งหน้า
โอ้นี่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอันนี้คนงามเบิ่งผิด
ว่าเป็นซาเลียเป็นติซาตัวนี้
อืม
อืม อืมว่าอหย่างไรเนี่ย มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เพิ่นอยากเห็นคนงามเพิ่นก็เลยส่อง
อืมมันต้องซูมมันคือมันต้องซูม
เอออย่างนี้มันต้องซูม
มันต้องซูม อืม
อืม
อืม อืม
โอ้
แล้วก็ประสาทระวังแล้ววะ